Revolution I'm in the wrong way. I'm not gonna talk about it, babe. Everything.
สวัสดีครับ วันนี้ผมมีสินค้ามารีวิวนะครับ เป็นขาตั้งนะครับผม ขาตั้งของแบรนด์ TNW นะครับ เป็นวัสดุที่ทนทานนะครับ วัสดุเหล็กนะครับ อลลอยหนา มีความเสถียรเป็นสองเท่านะครับ แล้วผมก็จะมารีวิวเพียวๆให้ดูเลยนะครับผม แล้วก็ตัวยึดโทรศัพท์นะครับ มีกระเป๋ามาให้นะครับ แกะออกมานี่ครับ มันดีมากสวยมากนะครับ ทางแบรนด์ TNW นะครับ เขาก็จะผลิตสินค้ามาก็คือมันทนทานมากครับ ก็คือหลักร้อยนี่เหมือนหลักพันเลยครับ ดูครับ ตั้งขานะฮะ ขยับหมุนได้นะครับ สามร้อยหกสิบ องศาเลยครับ ในแนวนอน หรือไม่ก็ถ่ายมุมก้มมุมเงยได้หมดเลยครับ วัสดุทนทานแข็งแรงดี เป็นแบบคลิปวิดีโอจริงเลยครับ ไม่ได้ตัดแต่งอะไรเลยนะครับ หมุนขึ้นหมุนลงแบบง่ายๆเลยนะครับ ไม่มีการฝืดหรือการอะไรนะครับ แล้วก็มีตัวล็อกด้วยนะครับ ที่มันแกว่งๆนี่ยังไม่ได้ล็อกนะครับ แล้วก็หมุนลงมันจะมีตัวล็อกอยู่นะครับผม มาทำการใส่ตัวยึดโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ยึดกับกล้องถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้นะครับ กล้องคาเมล่าต่างหาก เป็นขาผมก็จะออกมามีตัวล็อกนะครับ มีสามขาก็มีตัวล็อกสองข้อต่อนะครับ ล็อกแน่นหนาแล้วก็โยกย้ายได้ง่ายครับ อันนี้ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ สามารถยืดได้อีกนะครับ ถ้าหมุนขึ้นสุดนะครับ ก็จะได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ ความสูงนะครับ แต่ผมดูแล้วมันจะสูงกว่าตัวผมนะครับทุกคนลองสังเกตมันจะมีตะขอตรงกลางครับ มันสามารถถ่วงน้ำหนักหรือแขวนกระเป๋าเราได้ครับ กระเป๋าสะพายเป้อะไรอย่างเงี้ย หรือเป็นการถ่วงน้ำหนักให้มันแบบคงที่แน่นหนากับพื้น ก็จะแบบว่าไม่แกว่งไม่อะไรครับ มันก็จะยึดติดกับพื้นแน่นหนากว่าเดิม แล้วมันจะได้แบบ smooth มากเลยภาพกับวิดีโอนะครับ ก็จะแบบว่าตั้งย้ายถ่ายมุมไหนจับได้สะดวกเลยครับ แล้วก็ใช้งานง่ายพับเก็บง่ายนะครับ ล็อกปุ๊บนะครับ ดีมากครับ คุ้มกับการที่เราเสียเงินไปนะครับ กับตัวนี้นะฮะ ขาตั้ง ถ่ายมุมได้ สามร้อยหกสิบ องศา แข็งแรงดี นะครับ เป็นของแบรนด์ TNW นะครับ ตัวนี้ในราคาหลัก ร้อยนะครับ ยังไงใครสนใจก็ สั่งซื้อในลิงก์ในตะกร้าที่ผมปักหมุดตะกร้าไว้เลยได้นะครับ เก็บใส่กระเป๋าง่ายดายครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ